วันนี้เราจะมาดูกุ้งในจังหวัดสุพรรณบุรีกัน กว่าจะได้มาเป็นตัวขนาดนี้ แถมยังเป็นที่นิยมสำหรับผู้บริโภคด้วย ต้องผ่านกระบวนการอะไรมาบ้าง เกิดขึ้นมาได้ยังไง ไปดูพร้อมกันเลย และที่ทุกคนเห็นอยู่นี่แหละ คือบ่อกุ้งของเกษตรกรในอำเภอบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรี ที่นี่มีเกษตรกรกว่าพันราย พื้นที่เลี้ยงก็มากกว่าหมื่นไร่ ใหญ่แบบไม่เกรงใจดาวเทียมเลยครับ
แล้วกุ้งเยอะขนาดนี้เขาเอาไปขายกันที่ไหนล่ะ
เดี๋ยวผมพาไปดูไปครับ แล้วก็มาถึงที่นี่เลย แพกุ้งเฮียหลุยจุดกระจายสินค้ากุ้งตัวเป็นๆส่งตรงไปทั่วประเทศทั้งอยุธยามหาชัยเชียงใหม่ ไปยันร้านอาหารระดับพรีเมียม รวมถึงตลาดในจังหวัดสุพรรณบุรี แถมยังส่งออกต่างประเทศอีกนะ แต่เดี๋ยวความเทพของกุ้งสุพรรณยังไม่หมดแค่นี้นะครับ อีกมุมหนึ่งของความสำเร็จก็คือ กุ้งแปรรูปของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแปลงใหญ่ กุ้งก้ามกรามบ้านสะพานพัฒนา มีทั้งซอสมะขามสามรสเปรี้ยวหวานถึงใจ สแน็คกุ้งกรอบเค็มมันเคี้ยวเพลิน แล้วก็ผงแกงเลียงกุ้งหอมเครื่องเทศแบบไทยแท้ ใครอยากกินเล่นหรืออยากได้ของฝากต้องลอง โอ้ยจะกุ้งสดกุ้งแปรรูปเราก็ผ่านมาหมดแล้ว แต่มาถึงตอนนี้ของมันต้องกินแล้ว เมนูกุ้งเนี่ยบอกเลยว่าไม่มีใครต้าน ต้มยำกุ้ง ซดน้ำทีรู้เรื่อง เผ็ดจี๊ดแบบปลุกวิญญาณ กุ้งทอดกระเทียม กระเทียมกรอบจนอยากแทะเปล่าๆ กุ้งเผาตัวใหญ่ไฟลุกเผาแล้วหอมจนบ้านข้างๆขอแบ่ง จะเมนูไหนบอกเลย แค่ได้กุ้งสดจากสุพรรณเนื้อแน่นหวานกรอบทำอะไรก็อร่อยจนอยากสั่งเพิ่ม เอ้า ดูฟาร์มกุ้งก็แล้ว แปรรูปก็ดี เมนูก็หิว และจะไปหาซื้อตรงไหนล่ะ จัดให้เลย กุ้งสดๆจากสุพรรณเขามีขายอยู่สองจุดหลักๆเลยนะครับ จุดแรกตลาดพอเพียงในปั๊มปตทตรงข้ามศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสุพรรณบุรี ใครสายมูเดินไหว้เจ้าพ่อเสร็จเดินข้ามถนนมากินกุ้งต่อได้เลย จุดนี้เปิดจำหน่ายทุกวันนะครับ จุดที่สองปั๊มปตทก่อนเข้าเมืองบนถนนเส้นสามสี่ศูนย์ ใครมาจากกรุงเทพหรือขับรถเที่ยวแวะปุ๊บได้กุ้งปั๊บสดแน่นอน แต่เปิดขายเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์เท่านั้นนะครับ นี่แหละครับ ของดีเมืองสุพรรณที่อยากบอกต่อรอบหน้า อยากให้พวกเราไปดูอะไรกันอีก คอมเมนต์มาได้เลย